จอมโจรสิงห์ดำปล้นข้ามากว่า ยี่สิบ ปี สมบัติที่สะสมไว้มีมากมายมหาศาล เราต้องรีบตามหาขุมทรัพย์และกำจัดพวกมันทั้งหมด ฉันอยากให้นายแฝงตัวเข้าไปในชุมโจรสิงห์ดำเพื่อสืบความลับบางอย่าง
ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าต้องสืบว่าไอ้จอมโจรสิงห์ดำมันซ่อนขุมทรัพย์ไว้ที่ไหน
ไอ้สิงห์ดำมันรอบจัด มันคงไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับใครง่ายๆ มุกดาคือลูกสาวที่สิงห์ดำไว้ใจที่สุด ฉันว่านางนี่ต้องรู้แน่ว่าพ่อมันเก็บสมบัติไว้ที่ไหน
จะให้ผมไปตีสนิท กับนางยักษ์นั่นเหรอครับ เห็นทัพทีมบอกว่านายหญิงชอบกินข้าก็เลยเอามาฝาก
ข้าว่าเองน่าจะเหมาะกับอยู่โรงครัวนะ
ถ้าข้าไปอยู่โรงครัว นายหญิงก็ไม่มีคนให้ด่าสิ
<laughs> กะล่อน
แล้วถ้าไม่เป็นโจรน่ะนายหญิงอยากเป็นอะไรเหรอ
ทำไร่ทำสวนมั้งแค่นี้ก็น่าจะมีความสุขแล้ว
พวกสมบัติที่ปล้นมาเนี่ยนายใหญ่มีแผนจะจัดการยังไงเหรอ
ทุกครั้งที่ข้าออกปล้นข้าจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญเสมอ
คือสารวัตรคิดว่าไอ้สิงห์ดำเนี่ยเป็นคนเลวจริงๆหรือขอรับ
จะปราบโจรมันก็ต้องใช้วิธีแบบโจร
ถึงแม้ว่าจะทำผิดศีลธรรมด้วยขอรับ
ที่ผ่านมาเนี่ยข้ายอมถอยให้มันหนึ่งก้าวเสมอแต่ต่อจากนี้ไป ข้าจะไม่ยอมมันอีกแล้ว
ฝีมือของคุณชัยร้ายกาจสมคำล่ำลือ
ดูท่าแล้วเนี่ยเราน่าจะมีเป้าหมายเดียวกัน
กับไอ้พวกคนชั่วไม่จำเป็นต้องมีเมตตานักหรอกในเดช
แต่น้ามีภารกิจที่ต้องทำทำเสร็จแล้วก็ต้องไปอย่าไปผูกพันกับใครที่นี่เลย
ไอ้ระยำกูจะฆ่ามึง
หมดพนฉันอาจจะไม่ใช่คนดี แต่ฉันจะไม่ขอตายอย่างคนเลว อรหันต์ ยังสมุทร
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น